มาแล้วจ่าเอกเกษตรเทวดาวันนี้จะพาไปดูสวนองุ่นเสแดงหมู่ที่ห้า ตำบลโคกปรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ เราออกเดินทางไปพร้อมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้จ่าเอกเกษตรเทวดา จะพาทุกท่านลงพื้นที่เพื่อดูความเรียบร้อยของเกษตรกร ผู้ที่ริเริ่มการปลูกองุ่นเป็นครั้งแรก ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเยี่ยมชม แต่เป็นการให้ความรู้ หากมีข้อสงสัยหรือผิดพลาด หรือสิ่งที่ควรปรับปรุง จ่าเอกเกษตรเทวดาก็พร้อมแนะนำเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรได้เรียนรู้ และแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันครับ โดยจ่าเอกเกษตรเทวดาอาศัยประสบการณ์ตรง ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการปลูกองุ่นในเบื้องต้น และส่งต่อความเรียนรู้การบำรุงรักษา การจัดโรคและแมลง ไม่ว่าจะเป็นด้วง โรครากเน่าโคนเน่า หรือเชื้อราต่างๆ ที่อาจเกิดจากสภาพอากาศ วันนี้เราจะได้ร่วมพูดคุยกับเจ้าของสวนองุ่นเสแดง ซึ่งเป็นผู้ที่ริเริ่มปลูกครั้งแรก และได้รับคำแนะนำตรงจากจ่าเอกเกษตรเทวดาในวันนี้ครับ บรรยากาศสวนองุ่นเสแดงจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้พวก
ไม่ต้องให้มันโต
พวกหนวดทั้งหลายเนี่ยนั้นนะ
ครับครับเอาหนวดออก
อืมอืม
อ่าหนวดออกพวกเนี้ยหนวดหนวดออกเพราะไปดูดสารอาหารมัน เนี่ย พวกเนี้ย
โอ้
ครับ เด็ดออกไปเลย
หนวดข้างในเขาเรียกหนวดนะ
นี่ต่อป่าต่อป่า
เอาองุ่นป่ามัน
ดูแลดีนะเนี่ยเนี่ยฉีดยาสมบูรณ์สมบูรณ์เยี่ยม
หรือว่าเขาหรือว่าเขา สภาพมา
ดูแลดีเลยแลดีสมบูรณ์นี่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 ขึ้นมาแล้ว
องุ่นป่า
เริ่มยอดขึ้นมาแล้วพอเขากระเตื้องได้พอไอ้ตัวนี้นะตอกขึ้นมาเนี่ย เด็ดออกไปเลย เนี่ยแขนงมันพวกเนี้ย อืม จะปล่อยให้มันยาวไปแล้วมันจะนี่เป็นแผล
อย่างนี้เราอุ่นใจได้
อันนี้นี่แสดงว่าอีนูน
ว่าถ้าอย่างนี้เราถ้าอย่างนี้เราออกไหม
ครับ
เนี่ยใบอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดออกไปเองพวกนี้หลุดไปเองไม่เป็นไรครับ
โอ้หลุดเองนะ อืม
ครับใส่ปงใส่เปอร์นี่พวกยาฆ่าแมลงเอาไม่อยู่
เนี่ยใครเอาออกเนี่ย
ต้องเทวินอย่างเดียวถูกต้องแล้ว
เนี่ยอืมออก
ออกเลยครับ ออกเลยครับต่อป่า
เพราะว่า
ครับ
เชฟวินมีพอดีเลย ก็เลยจัดการ
เยี่ยม อ่า ต้องเอาเซฟวินอย่างเดียวอยู่ได้ อยู่ได้ถึงสี่วันห้าวัน ครับครับนั่นแหละ
ไอ้พวกนี้มันจะเลื้อยขึ้นไปเรื่อยแล้วก็มัดไปเรื่อย
ตัวเนี้ย ครับปล่อย ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องไปดึงให้มันให้มันขึ้นให้มันขึ้นเองใช่ไหม
ครับที่เขาเนี่ยเราก็ปลูกไปเรื่อยๆไม่เป็นไรปลูก
เออเออ
โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นะไม่
พอ พอขึ้นปุ๊บ
ไม่แนะนำนะ เพราะว่า
พอขึ้นสูงหน่อยแล้ว
เดี๋ยวสักสักสักพักหนึ่งมันจะเดี๋ยว
มันจะรัดมันจะรัดใช่ไหม
ใช่ใช่
มันจะบาด
อ่าถุงถุงถุงปุ๋ยแล้วนะตัดถุงปุ๋ยมา มันยืดหยุ่นได้ มันยืดหยุ่น
ครับผมอันในคล้ายๆยังวงอะ
ได้ได้ยืดหยุ่นได้ อันนี้จะมีปัญหาผมดูแล้วนะใบนูนรู้รู้จักใช้ยาแล้วสบายไม่เป็นไรเนี่ยมันก็จะทำให้การปรุงอาหารไม่ดีใช่ไหมล่ะ
โอ้ย ขึ้นมา อืม
นี่
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสวนองุ่นเสแดง ได้รับความรู้จากจ่าเอกเกษตรเทวดา ไว้ติดตามและรับชมโอกาสหน้าจะไปที่ไหน สวัสดีครับ